ทรัพยากรน้ำสำคัญมากกับสิ่งมีชีวิต ทั้งคน สัตว์ พืช ที่อยู่บนโลกใบนี้ ที่ใดที่น้ำดี มีปริมาณที่เพียงพอ คุณภาพชีวิตผู้คนก็จะดีตาม รวมถึงภาคการเกษตรก็มีน้ำใช้อย่างเพียงพอ กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ความสำคัญอย่างมาก ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำอุปโภคบริโภค และน้ำเพื่อการเกษตร ให้พอเพียงต่อความต้องการในทุกภาคส่วน วันนี้จะพามาทำความรู้จักโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากระเสียว จังหวัดสุพรรณบุรี ที่ประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการชลประทาน โดยที่เกษตรกรมีส่วนร่วม ตอบสนองความต้องการใช้น้ำของทุกภาคส่วนอย่างแท้จริง โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากระเสียว ก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยมีระบบชลประทานที่ประกอบด้วย เขื่อนเก็บกักน้ำ เขื่อนทดน้ำ ระบบส่งน้ำ ระบบระบายน้ำ และอ่างเก็บน้ำ ที่สามารถเก็บได้สูงสุดถึง สามร้อยเก้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถช่วยบรรเทาอุทกภัยในเขตโครงการท่าโบสถ์ตอนล่าง และโครงการสามชุก รวมถึงพื้นที่นอกเขตโครงการที่ติดต่อกันรวม สามแสนห้าหมื่น ไร่ และสามารถส่งน้ำให้กับพื้นที่เพาะปลูกในเขตโครงการกระเสียว จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบสาม ไร่ ขณะเดียวกัน เขื่อนแห่งนี้ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยว สถานที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับประชาชน อีกทั้งเป็นแหล่งเพาะขยายพันธุ์ปลาและสัตว์น้ำอีกด้วย นอกจากนี้ น้ำยังถูกส่งไปช่วยอุตสาหกรรมขนาดใหญ่และขนาดย่อย ในเขตอำเภอด่านช้าง รวมถึงใช้ในการอุปโภคบริโภค และการประปาส่วนภูมิภาคด้วย ปัจจุบันโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากระเสียว มีสภาพตื้นเขินมากขึ้น เนื่องจากไม่เคยมีการขุดลอกมานานหลายปี จึงทำให้ต้องมีโครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำกระเสียว โซน ซี หนึ่ง ขึ้นมา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการน้ำ และเพื่อการเกษตรทั้งในช่วงฤดูฝน ฤดูแล้ง เพื่อให้ประชาชนได้มีน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภคอย่างพอเพียง
ประโยชน์ของเขื่อนกระเสียวเนี่ยมหาศาลครับเพราะว่าพื้นที่ที่เราช่วยเหลือเนี่ยปัจจุบันเป็นพื้นที่ปลูกข้าวกับอ้อยเป็นแหล่งสำคัญของจังหวัดสุพรรณบุรีเราจะสามารถช่วยพื้นที่ได้ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ไร่นอกจากจะช่วยเหลืออุทกภัยช่วยเหลือเรื่องพืชเศรษฐกิจยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีก
ต้องขอขอบคุณ <laughs> กรมชลประทานนะครับที่ได้ส่งน้ำตามที่คณะกรรมการได้ขอไป ถ้าคลองสะดวกสบายน้ำสมบูรณ์ประชาชนก็มีความสุขครับเรื่องน้ำ
โครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำกระเสียว ตำบลด่านช้าง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะช่วยให้ผู้คนมีน้ำใช้อย่างเพียงพอ และเกษตรกรจะได้ใช้น้ำเพื่อทำการเกษตรอย่างทั่วถึง